สวัสดีครับ วีรภัทร บุญมาครับ บุ๊กรับบทเป็นเถื่อน
ชื่อณัฐพันธุ์ บุญเลิศครับ ชื่อเล่นหนึ่ง รับบทเป็นเปเล่
ชื่อประพัฒน์เข็มโคตรครับชื่อเล่นชื่อหนึ่งเหมือนกันครับเล่นเป็นปวรุษฮะ
ชื่อนัทนะครับณัฐกร ฤทธินาคาครับก็เล่นเป็นนัตตี้นะครับ
บัณฑิตสนใจครับ ชื่อเล่นชื่อดิดครับ รับบทเป็นประดิษฐ์ครับ
ทอยนะครับได้รับบทเป็นไฮโยนะครับ เป็นเป็ดที่เข้มๆนิ่งๆนิดนึง
เป็ดเถื่อนๆตัวหนึ่งที่มีความสุขกับอาชีพนี้มาก เพราะว่ามีโรคประจำตัวบางอย่างไม่เพียงพอกับการตอบสนองทางเพศนะครับ ก็เลยเป็นคนที่หนีตลอดเวลา เคยติดคุกคดีข่มขืนด้วย พอเขาออกจากคุกมาเขาก็ happy กับอาชีพเป็ดมาก
เป็นคนที่เป็นมิตร friendly เชี่ยวชาญในเรื่องการใช้อุปกรณ์ในการร่วมเพศ ความท้าทายของตัวละครนี้ก็คือว่าเราจะเล่นยังไงไม่ให้มันดูโรคจิตท้าทายเหมือนกัน ที่จะเล่นคนบุคลิกแบบนี้ให้ออกมาดูเป็นคนน่ารัก
อารมณ์แบบเป็น supervisor เป็นเป็ดที่แบบมีประสบการณ์อยู่ในซ่องเยอะแล้วคอยดูแลน้องๆแล้วอีกใจหนึ่งก็แบบว่ารู้สึกแบบหมั่นไส้น้องๆ
เป็นเป็ดขี้เหร่ผิวดำที่ไม่ค่อยมีใครสนใจเราทำหน้าที่เป็นแค่คนชงเหล้าอย่างเดียวเราไม่ได้ไปทำหน้าที่เหมือนเป็ดตัวอื่นๆ
ค่อนข้างน่าสงสารในความรู้สึกจริงๆของเขาเนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะขายตัว แต่ว่าสภาวะที่บีบคั้นประดิษฐ์เนี่ยก็เลยจำเป็นจะต้องขายตัวเป็นเป็ด ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยครับ รู้สึกอ่านบทและค่อนข้างเป็นตัวเองบ้างในบางส่วน
ฟิตร่างกายนิดนึง พยายามลดน้ำหนักเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไป
ใช้ research เอาใช้ถามดูจากพันทิปบ้างดูจากอะไรเงี้ยฮะจากที่คนที่เป็นตัวจริงเขามาโพสต์ไว้อะครับว่าเขาชีวิตเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยฮะ
ในเรื่องก็จะมีฉากที่ได้ร้องเพลงก็ต้องฝึกพอสมควรครับเพราะว่าเป็นเพลงที่ค่อนข้างใช้อารมณ์มากๆอ่านเนื้อเพลงแล้วก็ซึมซับกับมันว่าเอ้ยทำไมกว่าเราจะร้องคำคำหนึ่งออกมาได้เนี่ยเราต้องรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะ
เดินไปตามลำพังคนเดียว ไร้แม้ใครยึดเหนี่ยวล่องลอยคว้างกลางน้ำที่
คุณโปรดิวเซอร์เขาก็สัมภาษณ์เราด้วยคำถามประหลาดๆ เช่นถ้าเจอลูกค้าที่มีดิมิเหม็นเนี่ยเราจะแก้ปัญหายังไง ถ้าเจอลูกค้า request ให้เราพ่นน้ำเยอะๆใส่ เราควรจะดื่มอะไรเพื่อไปกระตุ้นสเปิร์มเรา ก็รู้สึกเวอร์เหมือนกัน เจอการทดสอบแบบนี้ แต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วย Google
ก็ขึ้นอยู่กับว่าหนังเรื่องนั้นอยากจะบอกอะไร ผมเชื่อว่ามันมีจุดประสงค์ทั้งนั้นแหละ ในการที่จะหยิบอะไรมาใส่ เราคงไม่ทำฉากคนซ้ำกันครึ่งชั่วโมงเพื่อจะบอกว่าใส่ถุงยางนะ เป็นสิทธิ์ของเขานะ เขาควรมีสิทธิ์ในร่างกายตัวเอง แต่ผมก็เป็นห่วงนิดนึงว่ามันจะทำให้หย่อนคล้อยเร็วเกินไปหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ถ้าอายุน้อยๆก็ดีครับ ไม่เคยครับ
มีบ้างครับ แต่ว่าไม่เคยซื้อใช้บริการนะครับ
เคยครับเคยเคยแวะเวียนก็ไปดูว่าเป็นยังไง
พูดไปจะมีหลายคนที่จะตีกระบาลผมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เป็นคนไม่เคยเที่ยวซ่องครับ แต่ว่าเคยเที่ยวแต่ซาวน่า
ไม่เคยเที่ยวซ่องจริงๆ
เพื่อนผมก็มีน้ำใจให้ผมเลือกก่อน ผมก็เลยชิงเลือก คือด้วยความไร้ประสบการณ์ เราก็เลือกคนที่เด็กก็เหลืออีกแค่คนเดียวก็เป็นผู้หญิงที่มีอายุหน่อย ผลปรากฏว่าอีกครึ่งชั่วโมงต่อเพื่อนผมหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาก แต่ผมเป็นอะไรที่พลาดมากประสบการณ์น้อยนะคนไม่เป็นกับคนไม่เป็นมาเจอกันนะครับ มันก็เลยไม่ได้น้ำได้เนื้ออะไรแป๊กไป
ซาวน่าเนี่ยมันก็น่าสนใจตรงที่ว่ามันเหมือนให้เราฝึก awareness สังเกตว่าใครมีภาษากายที่รุกล้ำเรา สังเกตว่าใครปฏิเสธเรา แล้วเราจะสามารถใช้ภาษากายของเรายังไงในการสื่อสารว่าเราต้องการเขา โดยไม่จำเป็นต้องพูด โอเค มันก็เป็นสถานที่เพื่อความบันเทิงอย่างว่า แต่ว่าในฐานะนักแสดงเราก็สามารถใช้สิ่งที่เรารู้มาเนี่ยในการเข้าหาและสื่อสารกับคนรอบข้างได้
ผมพอจะทราบมาว่าในต่างประเทศซ่องเป็นสถานที่ที่ถูกกฎหมายถูกไหมครับ การที่รัฐบาลจะมามีกฎหมายคุ้มครองซ่องนะนั่นหมายความว่ารัฐบาลให้เกียรติกับคนที่ทำงานแนว sex worker ผมเห็นด้วยนะ
อาจจะไม่ครับอาจจะเป็นแค่ความชอบ
ผมคิดว่าเป็น คือถ้าเกิดพูดพูดถึงการกระทำเนี่ยมันก็ชัดเจนว่าเป็น แต่ถ้าเกิดพูดถึงสถานการณ์จังหวะหรือว่าโอกาสด้วยเนี่ยมันก็พูดได้หลายแบบ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ตกลงใจที่จะมีอะไรกันทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่าเป็น
คำถามนี้ผมเคยถามกับผู้เชี่ยวชาญด้านคนหนึ่งนะครับเขาก็บอกว่าบางทีความสัมพันธ์ของการที่เป็นเพศเดียวกันอย่างเงี้ยครับจะถือว่าผิดเพศไหมมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีความปรารถนาทางเซ็กส์หรือไม่แต่ถ้าเราเห็นแล้วรู้สึกรักกับคนนี้บางทีอาจจะไม่ใช่การเป็นรักข้ามเพศก็ได้ครับอย่างผมเจอผู้ชายหนึ่งคนที่เดินมาอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยเกิดอารมณ์อยากมีเพศสัมพันธ์กับคนนี้จังเลยแบบนี้ก็เข้าข่ายว่าเป็นเกย์ครับแต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตแล้วก็ผูกพันอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งบางทีความรักมันเกิดจากความรักแบบนี้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ใช่ความ